หลวงพ่อเจ้าขาอิฉันซึ้งในพระคุณที่นายอัมพรภูมิรัตได้เอาลูกชายไปเลี้ยงเป็นบุตรชุนธรรมบัดนี้แกก็มรณภาพตายไปเรียบร้อยแล้วอิฉันไม่สงสัยแต่มาสงสัยว่าถ้าเราทิ่ส่วนกุศลโดยการเจาะจงเฉพาะคนเดียวอย่างนี้โอกาสที่จะมีได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ขอรับ อันนี้ตอบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะตอบว่าถ้าเขาโมทนาได้เขาก็ได้โมทนาไม่ได้เขาก็ไม่ได้อย่างนี้ก็แสดงว่าการรับได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขวาา่าโมทนาใช่ไหมใช่ใช่ใช่โอ,อนี่ถ้าอยากรู้ว่าโมทนาไม่โมทนาก็ต้องไปฝวกมโนมยิธิ<ช>หรืออย่างไปเอออย่างนั้นเน่ยฝกยานแปดไ,ไปพบกันได้เลยเออ,อยงง่ายๆ กาจะเอาอะไรต้องการอะไรก็ว่ากันไปเลยนะใช่ใช่ใช่ไม่ต้องมานั่งถามกันแหมยานแปดอลงพ่อนี่เข้าถ่าจริงๆนะ